โอ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องไปสุกูสุขคนครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาล่องดักปลากะดี่ล่องเบิ่งครับผม ดักปลาขี้เดือดพี่น้อง อันนี้เป็นตุ้ม ที่ เอฟ ซี ทางภาคใต้เพิ่นส่งมาให้ครับผม นี่ครับ ผมไปหาซื้อแล้ว ตะข่ายแบบนี้บ่มีครับผม มีมีเป็นสีขาว ใส่เที่ยเดียวกับสนิมขึ้นครับผม ตอนนี้เป็นเป็นตะข่ายแบบใดวุ่นนี่พี่น้อง ของเพิ่นบ่เข้าสนิมเลยครับ เป็นตะข่ายลวดนี่นะพี่น้อง ต้องบ่เข้าสนิม ผมก็เลยเฮ็ดเป็น ก็เลยเฮ็ดแบบนี้ลองเบิ่งครับผม นี่ครับ สองทางเขาพี่น้อง ส่วนเหยื่อเฮาพี่น้อง หัวอาหารเม็ดครับผม เราจะใส่เป็นเหยื่อจมครับผม ต้องเอาหินท่วงน้ำ เราจะหินใส่น้ำแบบนี้ครับผม ใส่ทั้งยางฮัดพี่น้อง ทดลองพี่น้องทดลอง ตุ่มไม้ห้อง ที่ผ่านบ่ หัดกับผมนังยางหัดไว้ ทิ้งลงไปเลยพี่น้อง ให้มันจมอยู่แบบนี้ครับผม ก็ของพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นส่งมาให้มันมันจะมีฝาปิดพร้อมพี่น้อง เด็ด นี่ครับผม ไปอันนี้พี่น้อง ไปดักครับผม ผมดักกันง่ายๆครับผม หายังปิดที่เครื่องมือจังไม่ผมเนาะ กันไว้ปลามันขึ้นขึ้นมาพี่น้อง ส่วนนี้เป็น หลังที่ เอฟ ซี มันส่งให้ครับผม เดี๋ยวมาลองเบิ่งน้ำกัน เพิ่นว่าเขาเขาดีของเพิ่น ตอนที่เป็นยังไง เราเข้ามาดัก ทำนี่แหละพี่น้อง มันจะดักไว้ช่วง บ่ายๆพี่น้องจังนี้มายามครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ เก้าโมงครับผม ดักไว้จักสามสี่ชั่วโมง จังมาลุ้นน้ำกันพี่น้อง ติดตามครับผมเพื่อหมัน ทดลองตุ่มไม้ ครับพี่น้องผม หลังจากที่ดักไว้ ประมาณสามชั่วโมงครับผม ตอนนี้ประมาณเที่ยง เดี๋ยวมาลุ้นมึงตุ่มห้อครับผม เป็นยังไง นี่เขาอยู่บ่ที่มิดจีรีบน ตุ่มที่ห้องเฮ็ดเองพี่น้อง โอ้ย เห็นบ่ครับผม โอ้ย สงสัยง่าสีห้างพดพี่น้อง ออกได้ตัวนี้ โอ้ นี่ครับ <laughs> ตะไคร่นี่ห้างพดพี่น้อง ต้องใส่ตะไคร่ที่กว่านี้ครับผม โอ้ อีกหลังนึงก็ใส่ไว้ใกล้ๆกันนี่แหล้วพี่น้อง หลังที่ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้ โอ้ย้อนเสียงบ่เนาะ เดี๋ยวครับเดี๋ยว ถือว่าผ่านอยู่ครับผม แต่ว่าต้องแก้ไขอีกนิดหน่อย เปลี่ยนงาใหม่ให้มันทีกว่านี้ครับผม แสดงว่าตัวน้อยออกได้ ค่าจูรูอยู่หลักฐาน วางไว้นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวมาเบื้องหลัง ที่ เอฟ ซี เพิ่นส่งให้อู้ เป็นแต่เขาดีของเพิ่นอยู่ดิพี่น้อง เต้นดองแล้วดูหัน โอ้เขาวิลีครับผม โอ้ โอ้แน่นอนแน่นอน เสียดายมันหาซื้อตะไคร้แบบนี้บ่ได้พี่น้อง เขาดีของเพิ่นอีหลีครับผมนะ นี่บอกหลายเลย โอ้ เขาห่มจังไรกันพี่น้อง มายามย่ำเที่ยงมันหลด ย้อนเสียงจังไดดอก โอ้เขาดีของเพิ่นอีหลีพี่น้อง บ่ครับ พี่น้องมีแต่คายเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้ก็ได้เด้อครับผม นะครับงานมันก็จะเป็นหูจงปอง โอ้ได้การครับผม แต่ของเฮาก็เขาอยู่ของสู่เพิ่นบ่ได้ครับผม ของเฮาต้องแก้ไขพี่น้อง ต้องปรับปรุงอีก ครับพี่น้องผม ตุ่มวันนี้เขากับเขาอยู่พี่น้อง แต่ว่าเสียอย่างเดียวง่าห่างต้องแก้ไขครับผม ตัวพวกนี้นึงยังหลอดออกได้เว้ยพูด โอ้ ผมว่าอยู่ ต้องเปลี่ยนง่าใหม่ครับผม เฮ็ดให้มันดีกว่านี้ ก็แบบของมัน เอฟ ซี ทางภาคใต้เพิ่นส่งมาให้นี่พี่น้อง โอ้แน่นอนของเพิ่นครับผม แต่ว่าผมหาซื้อตะไคร้แบบนี้บ่ได้ครับผมเป็นตะไคร้ลวดเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่เข้าสนิมครับผม โอ้แน่นอนแน่นอน ของเราต้องแก้ไขอีกครับผม ของมันเพิ่นนี่โอ้เขาดีครับผม ของเราต้องแก้ไขอีกเปลี่ยนง่ายไหม ให้มันโอเคกว่านี้ครับผม ฮะพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม ดักปลากะดี่ ทดลองตุ่มไม้ครับผม ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์นะเป็นกำลังใจกันคือเก่าเลยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ